ได้ไหม
ไปส่งเงินเดือนที่การหน่อยชิบหาย
อ่ะกลับมาต่อ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ที่พี่เกของเราขายนักขายหนา หารู้ไหมว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ความปลอดภัยเท่ากับศูนย์ วันงานรับปริญญา ท่านปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ เข้ามาในมหาวิทยาลัยของเรา ท่านให้พวกเขามาจับนักศึกษา แม้แต่เพียงวันนี้ ท่านยังประวิงเวลา ยังประวิงเวลาไม่ให้เราจัดงาน กว่าท่านจะให้จัด เวลามันก็สั้น แต่สุดท้ายแล้ว ท่านก็ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ เข้ามาในมหาวิทยาลัยของเรา
เอื้อประโยชน์ให้กับพวกทรราช
แล้วแบบนี้เราจะเชื่อคำพูดของอธิการเราต่อไปได้หรือไม่
ไม่ได้
ท่านทำแบบนี้ ถ้าท่านยังเป็นแบบนี้ต่อไป เราบอกได้เลยว่าท่าน เกศินี ไม่เหมาะสมที่จะเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งนี้
ออกไป ออกไป
พวกเราก็เป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่มีความฝัน ฝันว่าจะให้เสรีภาพเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ฝันว่าคนจะเท่ากัน ฝันว่าเราจะไม่ต้องด่าท่านเกศินีอีก สุดท้ายนี้ ขอฝากกลอนสั้นๆไปยังถึงผู้บริหาร ฉันศึกษาปริญญาธรรมศาสตร์ เห็นตลาดวิชาเมื่อยุคก่อน แต่บัดนี้อุดมการณ์ถูกริดรอน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพี่สหายครับ
บทละคร รักประชาเพียงของปลอม
เราก็ได้มา
ภาคภูมิใจพ้นอดีต
งานปราศรัยก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ที่ผ่านมา หกตุลาฉันเคย
สิบสิงหาประชาธิปไตยต้องไปต่อครับที่มธรรมศาสตร์รังสิต
ไล่ถนอม แต่สิทธิ์รักถูกจับ
ณลานพญานาค
ฉันยินยอม คุกเข่าน้อมเผด็จการไร้ยางอาย ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเนยอัสมา ดังอีกดังอีกเอาใหม่ขออีกรอบนึงค่ะเพราะว่า energy เมื่อกี้น้องส่งมาแรงมากขอเสียงปรบมือให้กับเนยอัสมา นะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าประเด็นของเรานะคะจะเข้มข้นขึ้นมากเรื่อยๆค่ะตั้งแต่ประเด็นในมหาวิทยาลัยค่ะจนไปถึงนะคะทุกอย่างเลยนะคะในประเทศไทยนะคะทุกอย่างที่เป็นปัญหานะคะแล้วถูก ถูกกลบถูกซ่อนเอาไว้ใต้พรมค่ะเราจะนำมาพูดกันในวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ใครนะคะที่เอ๊ะมาก่อนมาก่อนแล้วเพื่อนกำลังตามมาค่ะบอกให้เพื่อนนะคะมาได้เลยนะที่ลานพญานาคค่ะน้องๆคนไหนนะที่เลิกเรียนแล้วนะคะเดินอยู่นะคะตรงข้างทางตรงนี้เลยสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะทางเข้าทางออกเนี่ยจะมีอยู่ช่องทางเดียวนะคะบริเวณตรงหน้างานนั่นเองแล้วก็ทำตามระเบียบนะคะเพราะน้ำมันเอ่อป้องกันการป้องกันโควิดนะคะทั้งการอ่าฉีดแอลกอฮอล์ตรวจอุณหภูมินะคะแล้วก็เดินเข้ามาจับจองพื้นที่ได้เลยใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะขยบขยบขยบเข้ามาบริเวณข้างหน้าก่อนนะคะให้ข้างหน้าเนี่ยเต็มก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเป็น step ถัดไปถัดไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคนข้างหลังเนี่ยเขาจะไม่มีที่นั่งกันนะคะอย่างที่บอกงานนี้ของเราค่ะที่มีทั้งไฟมีเวทีนะคะมีรั้วนะคะแล้วก็มีพี่ๆใจดีหลายคนค่ะที่มาช่วยงานเราในวันนี้นะคะแน่นอนมีค่าใช้จ่ายค่ะเดี๋ยวยังไงขอทวนนะคะเรื่องท่อน้ำเลี้ยงของพวกเราท่อน้ำเลี้ยงของเรานะคะไม่ได้มาจากใครเลยค่ะมาจากทุกคนตรงนี้เลยค่ะที่ร่วมงานนะคะขอคนละบาทสองบาทยังไงก็ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวดิฉันจะบอกเลขบัญชีนะถ้าใครนะอยากเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งในส่วนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เกิดการชุมนุมอย่างนี้ต่อไปเพราะประชาธิปไตยต้อง
ไปต่อ
ดังกว่านี้ประชาธิปไตยต้อง
ไปต่อ
ถูกต้องค่ะอ่ะถ้าใครนะเตรียมพร้อมและอยากจะเป็นหนึ่งในส่วนนะคะท่อน้ำเลี้ยงของเราค่ะในการชุมนุมทุกครั้งไปนะคะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะพร้อมยัง
เฮ้ยพวก
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะเลขบัญชีนะคะ
แต่อีก
ศูนย์เก้าหนึ่ง
มารอกันหมดแล้วเนี่ย
ศูนย์เก้าหนึ่งนะ ศูนย์ห้าแปดค่ะ
ขาดก้อยอีกคน
หนึ่งสี่แปดเจ็ดนะคะธนาคารกรุงเทพนะคะเดี๋ยวขอทวนอีกรอบหนึ่งนะศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ ศูนย์ห้าแปดค่ะ หนึ่งสี่แปดเจ็ดนะคะนางสาวนิชาลีมีคุณนะคะและพิมพิชนะคะบุญประดับนะคะก็คือสามารถเรียกว่าใจเท่าไหร่ให้มาได้เลยค่ะเพราะว่าเงินของท่านทุกคนนะคะจะเป็นนี่แหละค่ะการขับเคลื่อนนะคะการเรียกร้องประชาธิปไตยต่อไปเรื่อยๆนะคะของกลุ่มนะคะแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนั่นเองค่ะตอนนี้ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวขอแบบ sound check หน่อยว่าพร้อมจริงหรือเปล่าประชาธิปไตย
ต้องไปต่อ
ปังมากปังมากถ้าพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้ว นักปราศัยคนถัดไปก็พร้อมเช่นกันค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท็อปภานุพันธ์
สวัสดีประชาชนผู้เป็นเจ้าของธรรมศาสตร์ครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ตรงนี้ หลายคนผ่านกระสุนปืนมาแล้ว
ใช
ผ่านกระสุนปืน
่
ผ่านเลือด เห็นเพื่อนตาย จนธรรมศาสตร์กลายเป็นของประชาชนในวันนี้ แต่เพื่อนๆน้องๆธรรมศาสตร์ทุกคนรู้ไหมครับว่า ธรรมศาสตร์ที่เราจ่ายค่าเทอม ธรรมศาสตร์ที่เราเป็นเจ้าของ เราไม่รู้แล้ว ว่าวันนี้ธรรมศาสตร์เป็นของใคร เราไม่รู้แล้วว่าค่าเทอมของเรา ผู้บริหารเอาไปใช้ที่ไหน วันนี้ผมมาเปิดให้ฟังครับ เรามีหลักฐานทุกอย่างว่าผู้บริหารธรรมศาสตร์ทำอะไรกับเงินของประชาชน หลายคนคงจะเคยได้ยินมาครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ทำงานในองค์การ ในสภาหรือในชุมนุม เรารู้ว่าธรรมศาสตร์เนี่ยมีงบกิจกรรมนักศึกษาปีหนึ่ง สิบสอง ล้าน
ว้าว
สิบสอง ล้าน มาจากเงินที่หักไปจากค่าเทอมของเราทุกคน แต่มหาลัยบอกเราว่า มหาลัยช่วยแล้วนะ สนับสนุนแล้วนะ มหาลัยมาเคลมเอาผลงาน บนเงินของประชาชนแบบนี้มันได้เหรอครับ มันไม่ใช่ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่า ธรรมศาสตร์มีรายได้ปีหนึ่งเท่าไหร่ หลายคนอาจจะคิด สี่พัน ห้าพัน
เออทำไมอ่ะ
หกพัน ล้าน ไม่ใช่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทคือรายได้ของธรรมศาสตร์ที่มาจากประชาชนครับ
ว้าว วู้
เงินพวกนี้มาจากรัฐอุดหนุนภาษีให้ ห้าพัน ล้าน มาจากประชาชนจ่ายค่าเทอม หนึ่งพันหกร้อย ล้าน และส่วนที่เหลือนอกจากบริจาคแล้ว ยังมาจากสำนักงานทรัพย์สินมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่หากินบนความลำบากของประชาชนและชาวบ้านรอบมหาวิทยาลัย เพื่อนๆมองไปที่โรงอาหาร เอส ซี มองไปที่โรงทิวสน ไปที่ท่ารถตู้ ทุกคนจะได้ยิน ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าพูดว่า ไม่ไหวแล้ว
นี่เป็นเรื่องของธรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไม่เคยช่วยเหลือประชาชนเลย แต่กลับมาหากินบนชื่อเสียงของประชาชน ใครที่เข้าธรรมศาสตร์มา เพราะได้ยินว่าเสรีภาพทุกตารางนิ้ว ขอเสียงหน่อยครับ
ไม่จริงโกหก
ในปีล่าสุดที่ธรรมศาสตร์บอกกับเราว่า ต้องเร่งเก็บค่าเทอม เพราะไม่มีเงินเหลือแล้ว ไม่เหลือเลย แต่งบการเงินปี สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ธรรมศาสตร์เหลือเงินเก็บ สองพัน ล้าน ทั้งหมดนี่มาจากเงินของพวกเรา และถามว่าเงินตอนนี้ไปไหน ไม่มีใครรู้ ผมเองก็อยากจะเชื่อใจผู้บริหารว่าธรรมศาสตร์ยังคงโปร่งใส ยังคงเป็นของธรรมชาชน แต่ การกระทำของท่านมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย มันไม่ได้โปร่งใส มันไม่ได้เปิดให้เรารู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ให้ผมพูดไหมครับว่า ผู้บริหารมหาวิทยาลัยท่านหนึ่งดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการในธนาคารยักษ์ใหญ่ของประเทศ และตอนนี้ธรรมศาสตร์ถูกผูกขาดไว้กับธนาคารแห่งนั้น เพื่อนๆก็คงใช้กันอยู่ว่าเรารับเงินทางไหน โอนเงินทางไหน แบบนี้ต่อให้โปร่งใสแต่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนได้ไหมครับ ผมอยากให้ทุกคนเปิด Google หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ ค้นหาคำว่าสำนักงานทรัพย์สินธรรมศาสตร์ เข้าไปที่เว็บไซต์ คุณเจออะไรบ้างครับ คุณไม่เจออะไรเลย มันไม่มีเอกสารเลยว่าพวกเขาได้เงินมาจากไหน ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสำนักงานทรัพย์สินธรรมศาสตร์เป็นที่ที่ใช้หาเงินเพื่อหล่อเลี้ยงนักศึกษา หรือเป็นที่ฟอกเงินของธรรมศาสตร์กันแน่
เออ ปิดไปแล้ว
ทุกคนรู้ไหมครับว่างานเฟรชชี่ไนท์ครั้งล่าสุดที่เพื่อนๆเราได้ไปร่วมกันที่โดมบริหาร ทำไมถึงต้องไปจัดในที่ที่มีสถานที่แคบขนาดนั้น ทั้งที่จัดลานพญานาคตรงนี้ก็ได้ เพราะสำนักงานทรัพย์สินธรรมศาสตร์บอกว่าเสรีภาพทุกตารางนิ้วมีค่าใช้จ่าย และวันนี้เราก็เกือบจะต้องเสียเงินอีกแล้ว แต่ก็โชคดีที่เขายังใจดีให้เรายอมใช้ได้ แต่มันจะดีกว่านี้ครับ
ครับผม
ถ้าเขายอมให้นักศึกษาได้ใช้ที่ตรงนี้ฟรีๆ ทั้งที่มันเป็นที่ของประชาชน
ครับผมก็จะขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะเอาไปลงที่ช่อง YouTube นะครับ
แล้วเงินของทุกคนที่จ่ายไปเนี่ย เราย้อนกลับไปครับ
ช่วยกันกดติดตามนะครับ มานีมาซุนซีเฮก
พระราชบัญญัติธรรมศาสตร์ปีห้าแปด
มานีมาซุน ทะลุคุกนะครับ
เปิดเลยครับใน Google
กดเข้าไปที่ช่อง
มาตรายี่สิบข้อหนึ่ง
YouTube นะครับไปติดตามกันนะครับ
นายกสมา
มานีมาซุนทะลุคุกนะครับ
สภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาจากการแต่งตั้ง
หรือว่ามานีมา มานีมาซุนซีเฮก กดติดตามให้เราด้วยนะครับกด
แต่งตั้ง
subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
คนเข้ามาแล้วตรวจสอบมหาวิทยาลัย
จะได้ รับชม
มีผู้บริหารท่านหนึ่งพูดกับผมว่า
ทางไลฟ์สดทาง YouTube ของเราได้นะครับ
น้องไม่ต้องตรวจสอบหรอก
เพราะตอนนี้ผมก็ใช้การอัดคลิปแล้วก็
นักศึกษาตรวจสอบแค่องค์กรนักศึกษาก็พอแล้ว
ลงไปที่ YouTube นะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ทุกคนคิดยังไงครับ พูดอีกรอบ
เดี๋ยวผมจะ อัดคลิป
มันไม่ใช่ ทั้งที่มันเป็นเงินของเราทำไมเราตรวจสอบไม่ได้
ลงต่อเรื่อยๆนะครับ ผมจะอัดไว้ประมาณสิบนาทีแล้วผมก็จะลงลงเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับเพื่อนๆที่ประตูทางเข้าด้านขวา เพื่อนๆมี คิว อาร์ Code เพื่อนๆมีไฟล์เอกสารทั้งหมดว่าธรรมศาสตร์มีเงินเท่าไหร่